หายหายครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับแอด GamMariano นะครับวันนี้แอดมีของชิ้นหนึ่งที่อยากจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่งนั่นมันก็คือ หนังสือนิยายเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเล่มล่าสุดคือเล่ม สิบสาม นั่นเองครับผม ซึ่งเล่มนี้นะครับเป็นเล่มล่าสุดของ แอล ซี ในประเทศไทยนะครับผม ถือลิขสิทธิ์โดยสำนักพิมพ์ Deck Press นะครับผมเล่มนี้นะครับเขาได้ทำการเปิดสั่งจอง pre-order ไปเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานั่นเองครับแล้วแอดเองก็ได้สั่ง pre-order ไปนั่นเองครับเรื่องนี้บอกเลยครับว่าเป็นต่างโลกเรื่องหนึ่งที่แอดชอบมากๆเพราะว่ามันคือต่างโลก original ที่ทำให้กำเนิดอนิเมะแนวต่างโลกเรื่องอื่นตามมานั่นเองครับถึงแม้ว่าตัวอนิเมะจะเพิ่งออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะครับตอนนี้นะครับก็ได้ฉายไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ตอนซึ่งเป็นในส่วนของ part แรกของซีซั่นหนึ่งนะครับตัว part สองของซีซั่นแรกเนี่ยจะเริ่มฉายเดือนกรกฎาคมนะครับผมและสำหรับใครที่รอไม่ไหวในการติดตามเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ
Okay.
เรามีมังงะกับนิยายมาให้ติดตามนะครับตัวมังงะนะครับ แอล ซี ไทยได้ออกมาทั้งหมด สิบเอ็ด เล่มนะครับส่วนต่างชาตินะครับมีทั้งหมด สิบสี่ เล่มนะครับผมและตัวนิยายนะครับมี แอล ซี ไทยทั้งหมด สิบสาม เล่มนะครับส่วนของต่างชาตินะครับมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เล่มนั่นเองครับและเนื้อหาสำหรับคนที่ตามมาจากอนิเมะตอนที่ สิบเอ็ด ล่าสุดจะตรงกับนิยายเล่มที่ สาม และมังงะเล่มที่ หก นะครับโอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาดูในส่วนของตัวนิยายเล่มล่าสุดที่เพิ่งออกมาในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้กันเลยครับผม อย่างแรกเลยนะครับสำหรับท่านที่ pre-order ไปนะครับเราจะได้ของแถมนะครับผม เป็นตัว Special Short Story นะครับของเล่มที่ สิบสาม นั่นเองครับซึ่งจะแนบไว้อยู่กับด้านหลังของตัวนิยายที่เขาขนส่งมานะครับผมอันนี้แอดไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าตามซื้อที่หลังที่ไม่ใช่ pre-order เนี่ยเขาจะมีขายเจ้าตัว Special Short Story หรือเปล่านะครับผมเขามีจำนวนจำกัดนะครับผม
Okay.
อันนี้เขาก็ซีลมาอย่างดีนะครับยังไม่ได้แกะซีลนะครับผม มาดูหน้าตาเลยครับผมปกนะครับก็จะมีความ spoil อยู่นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้ตาม
No.
นิยายกับมังงะมาก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์ของเจ้าลูเดียสนะครับผมซึ่งในส่วนนี้แอดก็จะไม่ขอ spoil แล้วนะกันนะครับนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม มาดูในส่วนของ สันข้างๆนะครับ ก็จะมีเขียนไว้เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ เลข สิบสาม แล้วก็ตรงนี้เป็น original ผู้เขียนนะครับผมแต่ตรงนี้ก็เป็นโลโก้สำนักพิมพ์ Deck Press นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปลูเดียสนะครับผม โอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวแอดจะขอไปแกะซีลก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวข้างในให้ดูครับไปกัน โอเคครับ แอดก็ได้ทำการแกะซีลเจ้านิยายเล่ม สิบสาม ของเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพออกมาแล้วนะครับผม เรามาดูหน้าตาของเจ้านิยายกันนะครับผม ก็นิยายนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ตามที่แอดได้ให้ดูไว้ตอนตอนแรกเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องย่อของเล่มที่ สิบสาม นะครับผม ราคาปกก็จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับผม เรามาดูข้างในกันเลยครับ นี่ครับ มีก็จะเปิดมาก็จะมีหน้าปก ขอเปิดอย่างระวังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการแนะนำตัวละครนะครับผม นี่ก็จะเข้าสู่คำนำ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสารบัญนะครับผม เล่มนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สามร้อยหก หน้านะครับผม โอเคครับ เรามาดูในส่วนของ Short Story นะครับ จะเป็นเล่มบางๆนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เปิดมาก็เป็นนิยายสั้นแบบพิเศษนะครับผม ตัวข้างในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับ นี่คือทั้งหมดของเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนิยายเล่ม สิบสาม นะครับผม ซึ่งเป็นในส่วนของ Pre-order ที่มีเจ้า Special Short Story แถมมาด้วยนะครับ
Okay.
ซึ่งถ้าให้เทียบกับมังงะแล้วนะครับ ในส่วนของขนาดนะครับก็จะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าเจ้ามังงะก็จะดูบางกว่า นิยายจะหนากว่าครับ ถ้าให้ลองเทียบกัน ก็จะมีไซส์ความกว้างความยาวก็เจ้าเล่มมังงะอาจจะดูเล็กกว่านิดนึง โอเคครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากซื้อนิยายนะครับ ตั้งแต่เล่มที่หนึ่ง เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ รวมถึง e-book ด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์
Okay.
หนึ่ง sub สองไลค์ และสอง sub ให้เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอด GamMariano ขอลาไปก่อนครับ สวัสดี สวัสดีครับ